อืมเฟียร่าโคตรแบกเลย เก่งว่ะใครบอกว่าให้เล่นเฟียร่าโคตรเก่ง
เออ
ขอโปมามาแม่
เออ เออ เอ้ยจะทนหรือเปล่า
เวน เวลเก้าแล้วก็เป็นหกวอริเออร์
ไม่ค่อยหยิบไม่ค่อยอยากหยิบเท่าไหร่ตัวโกงๆอ่ะ
เกิน
โอ้โหเอากูจะได้เออกูไม่ยอมตายด้วยเอาไง
ครบเลยงี้ครบเลย
เออ
อ่า
กูไม่ยอมตายด้วย
ไปละ พาน้องนกข้าวมา
ฟรี
เออพี่